Finance Friday นะครับ ปกติแล้วทุกวันศุกร์เนี่ยเราก็จะหยิบยกเอาเรื่องการเงินการลงทุนที่น่าสนใจมาร่วมพูดคุยกัน สัปดาห์นี้คงจะต้องคุยเรื่องของทองคำแล้วครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะแข็งแรงที่สุดในโลก เป็นที่ต้องการของนักลงทุนมากที่สุดสินทรัพย์หนึ่งในโลกเลยนะครับ ราคาขยับบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทีเดียว วันนี้อาจจะเหงาหน่อย เพราะว่า หลายตลาดปิดทำการนะครับ เป็นวัน Good Friday กันนะ แต่ราคาทองคำที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องขนาดนี้เนี่ยนะครับ ทองมีโอกาสไปต่ออีกหรือเปล่า แล้วก็ทองคำที่ทุกคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ย ที่ระดับราคาแถวๆนี้ยังปลอดภัยอยู่ด้วยจริงหรือไม่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภานะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ ฮั่วเซ่งเฮง โกลด์ ฟิวเจอร์ส ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณบอยค่ะ
ครับ อ่ะ วันนี้ทองคำอาจจะเหงาหน่อย แต่โดยรวมที่ผ่านมาก็คึกคักมากทีเดียวนะครับ แนวโน้มทองคำตอนนี้ยังเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็ทองนะคะ เป็น Talk of the Town ของ ปีนี้อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ปีที่แล้วก็ร้อนแรงนะคะ คือปีนี้ทำ all time high เมื่อวานนี้นะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะขึ้น
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ถ้าเป็นทองไทยก็ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท นะคะ ขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะคะ ซึ่งปัจจัยที่ขับเคลื่อนราคาทองคำเนี่ยนะคะ ก็หลักๆให้ปัจจัยเดียวเลย สงครามการค้าโลกนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะสงครามการค้าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนนะคะอเมริกาเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนะคะ
อืม
จีนอันดับสองของโลกนะคะ คือทำสงครามการค้าแค่สองประเทศนี้ยังไงกระทบที่ทำให้เกิดความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกถดถอย
ครับ
อย่างค่อนข้างจะมีสำคัญนะคะ เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นแน่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้านำเข้า ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ราคาสินค้าในประเทศก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยจากต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ครับ คือหลายคนมองทองคำนะ ตอนนี้ผมว่ามีสองค่ายใหญ่ๆเลย บางคนก็บอกว่าราคาทองเนี่ยมันขึ้นมามากจนเกินไปแล้ว แต่อีกบางกลุ่มก็บอกว่าทองเนี่ยยังมีรันเวย์ที่ให้วิ่งต่อไปอีกไกลมากเลย ทางฝั่งคุณศิริลักษณ์เองมองอยู่ตัวเองอยู่ฝั่งไหนฮะ
จริงๆราคาเป้าหมายเนี่ยให้ไว้ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะซึ่งก็มีที่มาเดี๋ยวคุยกับคุณบอยทีหลังตรงนี้
อืม อ่าได้
นะคะแต่ณตอนนี้นะคะ สงครามการค้าอเมริกาจีนยังมองว่าน่าจะรุนแรงต่อไป
อืม
นะคะ ฉายให้เห็นภาพว่า สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ขาดดุลการค้ามากที่สุดของโลกนะคะและประเทศที่ขาดดุลการค้ามากที่สุด
ครับ
ก็คือจีน
อืม
ค่ะ สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่บอกว่าขาดดุลที่สุดเลย ขาดดุลทั้งงบประมาณนะคะ ขาดดุลทั้งการค้า นะคะ แล้วก็จริงๆเงินดอลลาร์น่าจะด้อยค่าลงนะคะ แต่ด้วยเป็นเงินสกุล
ครับ
หลักในการชำระราคาสินค้าระหว่างประเทศ ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์ยัง ยังมีมูลค่าอยู่ได้นะคะ
อืม ครับ
ฝั่งของจีน จีนใหญ่เป็นอันดับสอง แต่ว่าเขาเป็นผู้รายใหญ่ ที่สุดของโลกนะคะเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลกนะคะ
ครับ
สหรัฐอเมริกาต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะคะว่าขาดดุลการค้ามากที่สุดกับจีน แล้วจีนก็เป็นประเทศที่เกินดุลการค้ามากที่สุดของโลกด้วยนะคะจีนมีเงินทุนสำรองมากที่สุดของโลกนะคะ สามจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ เทียบกับอเมริกาสหรัฐอเมริกามีเงินทุนสำรองอันดับที่ สิบห้า นะคะ สองแสน กว่าล้านเองนะคะเท่าๆไทยของไทยอันดับที่
อืม
สิบหก แสดงว่าอะไร แสดงว่าจีนเนี่ยพร้อมที่จะตอบโต้กลับนะคะ คุณบอยติดตามข่าวก็จะเห็นแล้วนะคะ เวลาสหรัฐอเมริกาตอบโต้ จีนก็พร้อมตอบโต้กลับนะคะ และในที่สุดแล้ว ภาษีการค้าที่เคาะออกมาล่าสุดแล้วก็คือสหรัฐอเมริกาก็เก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนสูงมาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุดที่ผ่านมาจีนก็ไม่ยอมตอบโต้กลับว่าเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
พี่เก๋ก็เลยมองว่าประเด็นตรงเนี้ยมันยังเป็นประเด็นที่คุกรุ่นอยู่ถึงแม้ว่าอาจจะมีการพร้อมที่จะเจรจากันก็ตาม
ครับ
แต่คงต้องต้องใช้เวลานะคะว่าจีนจีนมีความได้เปรียบเป็นเป็นประเทศที่สามารถส่งออกสินค้าพวก
อืม
telecom ได้รายใหญ่ที่สุดอีกนะคะมันจากที่สหรัฐอเมริกาเรามองว่าตอนนี้เขาไปภาคบริการละภาคการผลิตเขาเริ่มลดน้อยลงนะคะสัดส่วนที่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะกลับไปภาคการผลิตเรียกว่ายากเนาะยากนะต้องใช้เวลาเปลี่ยนผ่านหลายปีทีเดียว
ครับ อืม
ของจีนเนี่ยยังยังถือว่ามีมีความได้เปรียบสหรัฐอเมริกาอยู่นะคะถึงแม้ว่าการส่งออกเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกา
อืม
เพราะว่า จี ดี พี ของของของจีนเนี่ยก็ขับเคลื่อนจากการส่งออก
ครับ
นะคะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันแต่ต้องคุยกันนะคะแต่คงต้อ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 งอะไรอ่ะต้องแสดง
อืม ครับ
power ก่อนนะคะพี่เกียรติว่ายังคุยกันไม่ง่ายหรอกนะคะ
อืม ซึ่งหลายคนก็มองว่าภาวะแบบนี้เนี่ยเงินก็เลยวิ่งเข้าหาทองคำกันหมดเลย ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่ที่ตอนนี้ทุกคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากที่สุดอยู่หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ ทองคำเนี่ยได้รับบทพิสูจน์มายาวนานนะคะคือจริงๆไม่ใช่แค่สิบปียี่สิบปีนะคะบทยาวนานมาต้องบอกว่าเป็นเป็นร้อยปีแล้วอ่ะก่อนเราใช้
อืม
gold standard นะคะ
ครับ
ระบบการเงินเนี่ยผูกติดกับตัวค่าเงินเนี่ยผูกติดกับเงินดอลลาร์นะคะเงินเนี่ยเป็นเพียงกระดาษแค่แผ่นเดียวนะคะอาจจะไม่มีมูลค่าก็ได้นะคะ
ครับ
จะทำให้คนเชื่อถือในมูลค่าของเงินเนี่ยก็เลยต้องเอาทองคำเป็นค้ำประกันนะคะมันเงินกระดาษทุกแผ่นเมื่อก่อนเนี่ยนะคะช่วงประมาณหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ยก็ต้องมีทองคำ
อืม
back up แสดงว่าอะไรทองคำมีมูลค่าในตัวเองนะคะอันที่สองพี่เกดก็ยังยังประเมินว่าทองคำเนี่ยช่วยรักษา เวลนะคะรักษาความมั่งคั่ง
อืม
ของของคนที่ที่มีทองคำอยู่
ครับ
นะคะทองคำเนี่ยไม่ต้องบอกว่าไม่สะทกสะท้านนะเวลาเกิดวิกฤตเกิดความไม่แน่นอนเนี่ยทองคำกลับปรับตัวขึ้นโดดเด่น
อืม ฮะ
ค่ะสามน่าจะเป็นเรื่องของกระจายความเสี่ยงจากพอร์ตการลงทุน
อืม ครับ
นะคะราคาทองคำเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสินทรัพย์อื่นต่ำมากๆนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ทางลบกับหุ้นกับบอนด์นะคะมันก็ถือว่าต้องมีทองไว้นะคะเพื่อกระจายความเสี่ยงจากพอร์ตนะคะ
อืม ครับ
คือก็จะมีคำนะที่เขาบอกว่า In Gold We Trust นะคะมันทองคำก็ได้รับความเชื่อมั่นได้รับความไว้วางใจเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย
อืม
นะคะมีมูลค่าในตัวเองเพราะว่าทองคำมีความยูนิคนะคะมีความสวยงามแวววาว
ครับ
ไม่หมองคล้ำตามเวลานะคะคือเงินเนี่ยอาจจะด้อยค่าได้ด้อยค่าตามเศรษฐกิจนะคะด้อยค่าตามเงินเฟ้อนะคะแต่ว่าทองคำก็ได้รับการการยอมรับมาเป็นร้อยปีแล้วค่ะ
ครับ ซึ่งปีนี้บรรดาผู้จัดการกองทุนก็ยังคิดว่าทองคำน่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดอยู่เหรอครับ ดูจากภาพที่ทางพี่เก๋เตรียมไว้เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ คือทาง Bank of America เนี่ยนะคะเขาทำทำแบบสำรวจบรรดาผู้จัดการกองทุนนะคะในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ
อืม
บอกว่าต้องบอกว่าอะไรที่น่าลงทุนมากที่สุดสินทรัพย์อะไรที่น่าลงทุนมากที่สุดเขาใช้ว่า crowd ลองคือโอ้ฝูงคนมารุมล้อมที่จะซื้อมีอะไรณตอนนี้นะคะ
ครับ อืม อืม
บอกว่ามาประมาณสัก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่าน่าจะเป็นเป็นทองคำนะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นหุ้นนางฟ้าเนี่ยนะคะที่อยู่ในตลาด
ครับ
NASDAQ เนอะกลายเป็นว่าโดนลดมาเป็นอันดับสองแล้วตอนนั้นเขาโดดเด่นนะคะ
อืม ครับ
ช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็เป็นต้องบอกว่าเป็นเป็น top pick แล้วกันนะคะเป็นสินทรัพย์ที่น่าน่าลงทุนมากที่สุดนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีการทำแบบสำรวจอีกนะคะว่าในส่วนที่นะคะสินทรัพย์ไหนล่ะที่มองว่าจะให้ผลตอบแทนโดดเด่นมากที่สุดในปีนี้อ้าวก็กลายเป็นทองคำนะคะทองคำเขาก็มองว่าเออปีนี้น่าจะให้ผลตอบแทนที่ที่โดดเด่นมากที่สุดนะคะก็แบบสำรวจก็มองว่าผู้จัดการกองทุนมองว่าเออ
อืม ครับ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มองว่าทองให้ผลตอบแทนน่าจะดีที่สุดนะคะรองลงมาจะเป็นเงินสด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือบรรดาผู้จัดการกองทุนหรือว่ากองทุนทั่วโลกตอนเนี้ยลดน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเขาบอกว่า เออมากมากนะคะมากค่อนข้างจะมากทีเดียวนะคะแล้วก็ว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นว่าต้อง underweight หุ้นสหรัฐค่ะแล้วก็มองว่าเป็นขาลงอีกสองปีข้างหน้าด้วยนะคะมันก็ตอนนี้ตลาดอยู่ในภาวะ
ครับ
risk off นะคะแล้วก็ยังมีเม็ดเงินที่ไหลเข้าทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่ค่ะ
อืม ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อสักครู่พี่เก๋ก็บอกว่าฮั่วเซ่งเฮงมองเป้าหมายของทองไว้ สามพันสามร้อยหกสิบ จริงๆก็ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ เราเรามองยังไงบ้างที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงคำนวณได้ตัวเลขตรงนี้ฮะ
ที่มาที่ไปน่าจะประเมินจากเรื่องความเสี่ยงของเรื่องเศรษฐกิจถดถอยนะคะพี่เกดจะมีกราฟิกอันนึงเกี่ยวกับเรื่องราคาทองคำกับ
ครับ
ภาวะเศรษฐกิจอเมริกาที่ถดถอยนะคะเอาย้อนกลับมาแค่เจ็ดครั้งก็พอเนาะไม่อยากย้อนไกลมากก็จะจะเห็นว่านะคะที่ผ่านมาเจ็ดครั้งนะคะก็อาจจะถดถอยระยะเวลาแตกต่างกันละกันนะคะแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถดถอยยาวนานประมาณสักสิบเอ็ดเดือนได้นะคะแล้วก็ให้ผลตอบแทนประมาณ
อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ถ้าเป็นเอายกตัวอย่างนะคะอย่างช่วง Oil Crisis ละกันนะคะช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะเศรษฐกิจถดถอยหกเดือนแต่ว่าทองขึ้นถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อืมอืมครับ
ตอนนั้นราคาน้ำมันขึ้นเป็นเท่าตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ทองคำก็ก็ขึ้นแบบเยอะมากเป็นเท่าตัวเหมือนกัน
ครับ
นะคะหลังจากนั้นก็อาจจะมีแรงเทขายหลังจากที่ราคาน้ำมันปรับตัวลงนะคะปี สองพันหนึ่ง นะคะคุณคุณบอยอาจจะเริ่มทันแล้วแหละนะคะมีฟองสบู่ ดอท คอม นะคะพวกตอนนั้นหุ้นในกลุ่ม NASDAQ ก็มีการเก็งกำไรหลังจากนั้นมีแรงเทขายออกมานะคะก็ถดถอยแค่ประมาณแปดเดือน
ครับ
นะคะทองขึ้นประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะมาปี สองพันแปด วิกฤตซับไพรม์หรือว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะคะตอนนั้นต้องบอกว่าเกิดลักษณะที่เป็นเศรษฐกิจถดถอยรุนแรงมาก Great Depression นะคะมันเศรษฐกิจอเมริกาตอนนั้นถดถอยยาวนาน สิบแปด เดือนเลยนะคะตั้งแต่ปี
อืม
สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด
ครับ
ทำให้ผลตอบแทนสูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
แล้วก็เพิ่งผ่านมาช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะช่วงนั้นก็ถดถอยอาจจะสั้นนิดนึงนะคะแค่แค่สองเดือนแต่ว่าทองก็ยังให้ผลตอบแทนประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือสรุปโดยรวมแล้วที่พี่เก๋ให้ตัวเลขไปก็คือถดถอยประมาณ สิบเอ็ด เดือน
อืม
ผลตอบแทน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคำนวณว่าถ้าเกิดทองสิ้นปีที่แล้วเนี่ยอยู่ สองพันหกร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์นะคะ
อืม
ก็จะได้ราคาเป้าหมายที่ระดับ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์
อ๋อ
นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่ได้ยังไม่ได้คำนึงว่าเออช่วงที่สมมติสงครามการค้ามันเริ่มคุกรุ่นนะตั้งแต่ช่วงประมาณสี่กุมภาพันธ์ที่อเมริกาเริ่มทำสงครามการค้ากับจีนเริ่มภาษี
โอเค อืม
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะถ้าสมมติฐานจากตรงนั้นฐานมันจะสูงกว่านี้ไงค่ะ
ครับ อืม
ฐานจะสูงกว่านี้มันราคาอาจจะ อาจจะสูงกว่านี้นะ คือ สิบเอ็ด เดือนข้างหน้าพี่เก๋ก็มองไอ้สิ้นปีอาจจะประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ กลายเป็นเมื่อวานเนี้ยแตะไปแล้วนะ
ใช่
ให้ข้อมูลอีกอันหนึ่งนะคะ อาจจะไม่มีกราฟิกแต่ว่าทางสภาทองคำโลกเขาเคยให้ข้อมูลว่าเขาติดตามอะเวลาราคาทองคำปรับตัวขึ้นทุก ห้าร้อย ดอลลาร์นะคะ คือจากห้าร้อย
ครับ
ไป หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย ไป สองพัน สองพันห้าร้อย ไป สามพัน ซึ่งโดยเฉลี่ยนะประมาณ พัน พันเจ็ดร้อย กว่าวัน สามปีกว่าๆ
อืม
แต่ตอน step สุดท้าย สองพันห้าร้อย ไป สามพัน ดอลลาร์เนี่ย
ครับ
ใช้เวลาแค่ สองร้อยสิบ วัน
อืม
แต่ว่าไม่ถึงปีหนึ่ง
อืมๆ
ประมาณเจ็ด
อืม
เดือน ไปเก็บคำนวณประมาณ เจ็ด เดือน แสดงว่า สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ เราผ่าน สามพัน ดอลลาร์มาช่วงประมาณ สิบสี่ มีนาคม
ครับ
นะคะ นับไป เจ็ด เดือนข้างหน้าอาจจะประมาณไตรมาสสี่เราอาจจะเห็น สามพันห้าร้อย
อืม
ดอลลาร์นะคะอันนี้ก็ให้ข้อมูลเป็นสถิติว่าเคยแบบว่าอัตราเร่งมันมาเร่งช่วงหลังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ เข้าใจได้ เพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเงินมันเข้าทองเยอะมากจริงๆ แล้วก็ speed การขึ้นของทองคำมันก็เลยซิ่งเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นผมถามกลยุทธ์การลงทุนหน่อยสิครับ หลายคนบอกว่าขายทองไปแล้ว แล้วก็ไม่มีจังหวะในการซื้อกลับเลย ทองเลยหลุดมือไป หรือบางคนบอกว่าทองขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยยังซื้อได้หรือเปล่า แนะนำยังไงบ้าง
ก็ขึ้นขึ้นมาต้องบอกว่าเยอะเนาะ เอ่อ อย่างถ้าสมมติเป็น
<chuckles>
เป็นหุ้นเราก็บอกว่าอาจจะแบบ over value อาจจากราคาเป้าหมายพื้นฐานแหละนะคะ
ครับ อืม
ว่าบางทีก็ต้องมีว่ามันจะมีแรงซื้อเข้ามาลักษณะที่ เอ่อ panic buy ยังมีอยู่ไหมแต่แต่เชื่อว่าราคาก็ตอบรับไประดับหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ อืม
ยังมองว่าราคาทองคำน่า น่าจะมีการย่อตัวลงปรับตัวลง
ครับ
นะคะ ถามว่าจุดตรงไหนล่ะนะคะ ก็อาจจะให้เป็นระยะกลางและระยะยาวนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นระยะสั้น สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ดูก่อนนะคะ แล้วก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ตีเป็นทองไทยเท่าไหร่ก็ประมาณ
อืม
ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ อีกแนวรับหนึ่งที่เดี๋ยวว่ามองว่าต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท ประมาณสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ
บาทนะคะคือตอนนี้ตัวเลขถ้าเกิดต่ำกว่า
อืม
ห้าหมื่น จะ จะคิดว่าราคาทองเริ่มถูกแล้ว
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะ
หลายคนก็มีไอเดียว่าแบบนี้ฉันค่อยๆสะสมทอง ค่อยๆออมทองไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปดูราคารายวันมาก ก็มีเงินก็อาจซื้อเป็นทุกสัปดาห์ทุกเดือนอะไร whatever แบบนี้ยังเป็นคอนเซปต์ที่ใช้ได้อยู่ไหมครับ
การออมทองรายเดือนนะคะ จริงๆถามว่าเปอร์เซ็นต์เองก็ก็มีหลายอย่างอะ ถ้า ถ้าเป็นแบบแรกก็คือ dollar cost average นะคะก็คือซื้อทองให้ทุกวันที่สองของเดือน
ครับ
แล้วก็ตัดเงินผ่านบัญชี
อืม
เอ ที เอส อาจจะคล้ายๆกับที่ออมเงินนะที่เป็นระยะยาวพวกอย่างนั้นที่สองปีอะไร
อืม
ลักษณะอย่างนั้นก็คือนักลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ต้องแบบติดตามข่าวสารนะคะแล้วก็ช่วยกระจายความเสี่ยงเรื่องเรื่องราคาได้นะคะ
อืม ครับ
ก็คืออาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่เป็นต้องบอกระยะยาวนะต้องแบบถือ สองถึงสาม ปีขึ้นไปแหละถึงจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะอันนั้นก็ก็น่าสนใจระดับหนึ่งแต่ว่าทางผู้เองก็พัฒนาขึ้นมาบางท่านบอกว่าอุ้ยเข้าไปซื้อวันที่สองโอ้ยราคาแพงอ่ะฉันก็ติดตามราคาทองทุกวันอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะคะก็ก็มีทางเลือกนะคะมีทางเลือกอีกก็แบบออมออมตามใจขึ้นมาอีกนะคะแต่ว่าที่พี่อยากอยากแนะนำน่าจะเป็น
อืม
Go Now
ครับ
นะคะ Go Now เนี่ยคือสามารถทุกทุกอันเนี่ยสามารถลงทุนด้วยเงินทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทแต่ว่า
อืม
Go Now พี่เก๋ว่าคนน่ะติดตามราคาทองติดตามข่าวสารตอนเนี้ยเข้ามาเยอะแยะไปหมดแล้วเขาเขาอาจจะมีมุมมองในการตัดสินใจในการซื้อขายของเขาได้นะคะ Go Now เนี่ยสะดวกมากก็เปิดการซื้อขายเองได้ด้วยนะคะคือขณะถ้าแบบเดิมเนี่ยที่ตัด
ครับ ครับ อืม ครับ
เอ ที เอส เราต้องมาที่หน้าร้านสาขา
อืมอืม
นะคะหรือจะไปไปรษณีย์ไม่เกี่ยวว่าตรงเนี้ยคิดว่าตอบโจทย์ในยุคสมัยนะคะเทคโนโลยีแบบนี้เป็นขนาดนี้ก็เปิดบัญชีได้เองนะคะคล้ายๆพวก
เออ ครับ
e-saving เนาะเอ่อก็ยืนยันตัวตนนะคะด้วยด้วย Face ไอ ดี อะไรไป
ครับ
แล้วก็กรอกข้อมูลมีแค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอะไรแค่นั้นเองนะคะ
อืมอืม อืม
ตัดบัญชีเนี่ยก็ซื้อขายผ่าน Mobile Banking ก็คือตัดเงินทันทีนะคะเวลาเราซื้อหรือว่าขายเนี่ยเราก็ได้รับทันทีนะคะพี่เกดว่าก็ตรงเนี้ยพี่เกดอยากอยากที่จะแนะนำตัวนี้มากกว่า
ครับ โอเค ลองเอาไปเลือกดูนะครับ แล้วก็อาจจะใช้แนวรับแนวต้านที่ทางฮั่วเซ่งเฮงให้คำแนะนำไว้ก็ได้ ทิ้งท้ายก่อนจากกัน เรื่องนี้ผมว่าอาจจะต้องพูดกันเยอะหน่อยในช่วงที่ผ่านมา คือมิจฉาชีพมันเยอะ แล้วบางคนก็ได้ข่าวว่าการออมทองแล้วมันไม่ได้ทอง มันก็เคยเกิดขึ้นบ้าง อ่ะเตือนนักลงทุนนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจว่า เอ๊ะ ฮั่วเซ่งเฮงเราทำธุรกิจมาอย่างยาวนานแข็งแรงแน่นอน อ่ะ ฝากเป็นคำทิ้งท้ายให้นักลงทุนหน่อยครับ พี่เก๋ครับ
ปีที่ผ่านมาก็จะมีมิจฉาชีพเยอะมากนะคะที่บอกว่าออมทองผ่านฮั่วเซ่งเฮงนะ
อืม อืม
ได้ผลตอบแทนตั้งสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ซึ่งเป็นไปได้ยากนะคะเราไม่มีการรับประกันเรื่องผลตอบแทนอยู่แล้วนะคะสำหรับฮั่วเซ่งเฮงนะคะผลตอบแทนก็จะขึ้นกับลูกค้าว่าจะเข้าไปซื้อแล้วขายได้ราคาที่เท่าไหร่นะคะเราไม่มีลักษณะอย่างนี้แล้วก็ถ้าพบมิจฉาชีพลักษณะอย่างเงี้ยนะคะให้ผลตอบแทนที่สูงก็สงสัยเลยว่ามิจฉาชีพก็สามารถแจ้งกับทางฮั่วเซ่งเฮงได้นะคะหรือแจ้งผ่าน
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
Facebook ก็ได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็สังเกตว่าช่วงหลังๆก็จะเริ่มลดน้อยลงแหละแต่ให้ระวังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทองคำก็ยังเป็น
อืม
Talk of Town
อืม
เหมือนกับปีที่แล้วอยู่ค่ะ
ครับ ให้ติดต่อช่องทางทางการดีที่สุดนะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันทางการของฮั่วเซ่งเฮงเอง หรือว่า ไลน์ แอดของฮั่วเซ่งเฮงโซเชียล ก็ใช้ช่องทางที่ถูกต้องดีกว่า แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ศิริลักษณ์นะครับ ขอบพระคุณครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณบอย
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับอ่ะทองคำนะครับ ช่วงนี้ก็คึกคัก แต่ทางโค้ชเฮงก็ให้แนวรับเอาไว้แล้วนะครับ ลองลุ้นกันดูว่าจะลงมารับเราหรือเปล่าสำหรับท่านที่อยากซื้อทองนะครับ แนวรับแรก สามพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แนวรับต่อไป สามพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญนะครับ ลองเลือกกันดูว่าจะต่อราคามากน้อยแค่ไหนแล้วแต่ท่านนะครับ ทองคำขึ้นมาเยอะ การไล่ซื้ออาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีนักในช่วงนี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดู ทิ้งท้ายก่อนจบรายการมีข่าวประชาสัมพันธ์กันนะครับ ในช่วงเกาะชิดติดกระดานครับ